โอ้โห เราจะมาทำอะไรกันนะแดดร้อนๆเนี่ยครับ วันนี้เราจะพามากินก๋วยเตี๋ยวรถเร่ตัวตึงของเรานะคะ ในย่านโรมันกินมานานมากๆแล้วนะคะร้านนี้เขามีทั้งน้ำตกซกเล็กต้มยำเอ้ยไม่ใช่ เขามีทั้งน้ำตก มีต้มยำ มีเกาเหลาใดๆ ไก่ตุ๋นเขาก็มีส่วนตัวนี่คือชอบไก่ตุ๋นและดูค่ะ ดูรอบๆ น้องๆของเรานะคะ ต้องมากินร้านนี้
ต้องกินวันนี้
ต้องกิน
เจเลี้ยง
ได้
เย้
กูเลี้ยงได้
มา แม่เอาอะไร
พอเลี้ยงเท่านั้นแหละพิเศษมาเลย แต่ละคนสองชามเลยเหรอ กินเผื่อพันเหรอ เส้นเล็กไก่ตุ๋นพิเศษไม่เอาตีนไม่เอาเลือดเอาแต่ไก่เอากับลูกชิ้น มึงแต่ละคนกูเลี้ยงไม่ไหวแล้วนะมึงลาออกกันไปเถอะพอบอกเลี้ยงเท่านั้นแหละอย่ามาสองสามกูงงนะ
ใช่แต่น่องกับลูกชิ้น
ดูของพี่ค่ะอ้าว CEO มาว่ะ นี่นะคะได้มาแล้ว อันนี้คือเมนูโปรดที่กินประจำร้านนี้น่องไก่เบ้งๆดูอันเท่าแขนแล้วก็ลูกชิ้นปรุงสิคะรออะไร
จะโทรสั่ง
เรามันคนกินแซ่บ
เศษไก่ใช่ปะ
ยังแซ่บไม่พอ เลี้ยงโอ๊ยโอ้โหอันนี้น่ากินว่ะดูมันสั่งดิ ชอบดูดนะเนี่ยเอาไปเลยชอบดูด ทำไมเราต้องลำบากเราไม่ไปกินที่โต๊ะห้องแอร์เราก็มี แล้วน่องไก่เขามาแบบเปื่อยๆเลย
ตายอยู่ครับผม แต่ว่าน้ำ ร้อน
ให้เยอะมากบอกเลยน่องไก่ใหญ่มากใจคอมันให้กูกัดอย่างนี้เลยเหรอ
อืม
นี่ขายวัน
เปื่อยมากใครเจอร้านนี้นะคะก๋วยเตี๋ยวรถเร่โบกค่ะโบกพี่แวะหน่อยแต่ระวังโบกไม่ทันนะเขาขับแรง <laughs> โอ้ขอไปกินก่อนนะคะ